เพลงนี้ต้องบอกพี่ๆแม่ๆนิดนึงว่าเป็นเพลงใหม่ของ Nancy Topline กุหลาบร้อยรัศมีที่นำมาเปิดซิงกันในวันนี้เลย
เปิดซิงด้วย
เปิดซิงเลยเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ขอกำลังใจแฟนๆทุกๆท่านนะคะแล้วก็เล่าเรื่องราวรวมถึงการช่วยอนุรักษ์บทเพลงลูกทุ่งรำวงย้อนยุคเพลงนี้มีชื่อว่าลูกทุ่งเท่งมงนะคะเพิ่งจะเสร็จจากห้องอัดเมื่อคืนขออนุญาตนำมาฝากพี่ๆในวันนี้ไม่ได้หวังมากเลยขอแค่หนึ่งวันหนึ่งล้านวิว
พอแล้ว
พอแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยฝากติดตามเพลงนี้ลูกทุ่งเท่งมงใน YouTube Facebook TikTok กุหลาบร้อยรัศมีแนนซี่ท็อปไลน์พี่จ๋าพี่จ๋าสามชาติจับคู่เดินหน้าถอยหลังกับเพลงใหม่ของแนนซี่ที่มีชื่อว่าลูกทุ่งเท่งมงเชิญค่ะ มา คุณเดี๋ยวมีคอรัสด้วยผู้หญิงอกหักกลับบ้านไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เอาคุณครูมารับพวงมาลัยไปจำหน่ายต่อด้วย
คุณพ่อร้องเพลงสายันส่วนแม่ของฉันก็ร้องเพลงพุ่มพวง พี่สาวเป็นดาวอีกดวงโดนเพื่อนควงชวนไปเป็นสาวรำวง ตัวฉันตั้งแต่เกิดมาพอรู้ประชาก็เดินมาสายตรง ร้องเพลงลูกทุ่งเพลงมงฟังจนลำโพงแตกไปหลายใบ เฮ้ยเฮ้ย ที่เฮนาไปรอบโบสถ์ได้ยินเพลงโปรดและฉันก็ไปร้องใส่ ดนตรีเวทีรำวงสามชาติเท่งมงฉันก็ไปร้องได้ งานบุญงานประกวดที่ไหนฉันก็จะไปร้องให้ฟังทุกที่ โตมากับเพลงลูกทุ่งหัวใจหมายมุ่งเป็นลูกทุ่งอย่างนี้ ไม่ลืมทินท้องทุ่งนากำเนิดเกิดมาลูกทุ่งเรามีศักดิ์ศรีเพลงโดนเพลงดังเพลงนี้
เพลงโดนเพลงดังเพลงนี้
ลูกทุ่งเรานี้ก็มีกันทุกสไตล์ขอบคุณลุงป้านาอาพ่อจ้าแม่จ้าฟังกันสบายสบายแฟนจ้า เอฟ ซี มากมาย
เอาแฟนจ้า เอฟ ซี มากมาย
ขอกำลังใจให้ลูกหลานสักหน่อยขอกำลังใจให้ลูกหลานสักหน่อยมามาเฮ้ย ใครมีมะกรูดใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
เอาวะเอาไว้ลูกเคยบอก
ลูกเคยของยาตาลา
หุย โอ้
แม่เอาสักองเลย
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมีอีกท่อนหนึ่งคุณรอรับนะ เป็นคอรัสให้เราด้วย
จาก
โตมากับเพลงลูกทุ่งหัวใจหมายมุ่งเป็นลูกทุ่งอย่างนี้ไม่ลืมทินท้องทุ่งนากำเนิดเกิดมาลูกทุ่งเรามีศักดิ์ศรีเพลงโดนเพลงดังเพลงดี
เพลงโดนเพลงดังเพลงดี
ลูกทุ่งเรานี้ก็มีกันทุกสไตล์ขอบคุณลุงป้านาอาพ่อจ้าแม่จ้าฟังกันสบายสบายแฟนจ้า เอฟ ซี มากมาย
แฟนจ้า เอฟ ซี มากมาย
ขอกำลังใจให้ลูกหลานสักหน่อยขอกำลังใจให้ลูกหลานสักหน่อย โอ้โอ้โอ้ ฮะโอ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 ้ย โอ้โอ้โอ้ย ฮะโอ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 ้ย เยี่ยมมาก
ดีนะแอบฟังมาก่อนแล้ว
โอเค
เพลงจบแล้วครับ จบแล้ว
ขอบคุณค่ะ อ่ะสามชากันต่อค่ะ กุหลาบสามชาค่ะ
ร่วมอุดหนุนนะครับร่วมทำบุญพวงมาลัยการกุศลของโรงเรียนได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ได้เสียงบรรเลงดนตรีเหมือนจะดีได้ฝน เหล่าสาวๆยกพลขึ้นเวทีต่างระรีรังราหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มช่วยงามตาบัวผักอ้อยเงาเดียวเจ้าภาพเขาว่า โยกซ้ายโยกขวากุหลาบสามชามาโชว์เต็มตา เฮ้ยเฮ้ย ขอเสียงแดนเซอร์คนสวยหน่อยค่ะ เพลงลูกทุ่งปันวันมาโยกกันให้สนั่นเวที เสียงชิงชาบร้องดีใจแทบวายห้ามไม่ได้ขึ้นมาถ้าใจเกินร้อยไม่ต้องคอยเวลา ถ้าเก่งกว่าฉันมาวัดกันดีกว่า โยกซ้ายโยกขวากุหลาบสามชามาตามนัดทุกครา สุดยอดนะคะมา ร่วมสนุกด้วยกัน ออกกำลังกายเต้นแอโรบิกออกกำลังกาย สุดยอดจ้ะพี่จ๋า อกใจตายแทบพังจำเธอเราจะมัวเศร้าทำไม เกลียดนะคนหลายใจตัดเยื่อใยอย่าไปเสียน้ำตาถ้ายังไม่หายยังสะโพกเข้ามา กราบรอรับและคอยซับน้ำตา โยกซ้ายโยกขวา กราบสามชาหาชอยลา เมื่อเกิดมาเต้นกินรำกินก็ต้องดิ้นกันไป เสียงไม่หวานสดใส ทั้งใครคันใครจะฟันทำยาลาคนน้อยแต่ยังคอยเมตตาอะไรในแป้งแดงสองแดงกลับค่า เอาหาเอาหารอบนี้ดูท่าเวทีจะพัง เอวมาเฮ้ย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  เมื่อเกิดมาเต้นกินรำกินก็ต้องดิ้นกันไป เสียงไม่หวานสดใส ทั้งใครคันใครจะฟันทำยาลาคนน้อยแต่ยังคอยเมตตาอะไรในแป้งแดงสองแดงก็ลำค่า เอาหาเอาหารอบนี้ดูท่าเวทีจะพัง ประมือขอให้รวยค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าขอบคุณนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋า จังหวะต่อไปเป็นแซมบ้าค่ะรักข้ามคลองอบึดจ้ำบึดอบึดจ้ำบึดอบึดจ้ำบึดจ้ำบึดจ้ำบึดโอ้โหเป็นไงคุณพี่สเต็ปแป้งด้วยนะ อ่า บ้านน้องอยู่ฝั่งกระโดนบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเล่นกันทุกที ฮึมมามาสิทำหอมรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งกระโดนไกลพ้นก็ไม่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจมาฮึบเอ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 าฮึบโอ้โหฮึบเอาฮึบเอาฮึบป้าฮึบป้าชนพี่ชนพี่ชนไฟน้ำข้ามคลอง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 ที่กว้างห่างไกลรักมันบอกรักที่ว่าเข้ามาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้มั่นใจได้ความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ แมวพี่เมตตาไว้น้ำมาหาน้องสักที ขึ้นลองดูสิข้ามคลองรักกันรักกัน พี่ชายจ๋าพี่ชายจ๋าขอเอวอีกรอบเตรียมตัวเตรียมตัว ว่า อาบุญจำบุญอาบุญจำบุญอาบุญจำบุญจำบุญจำบุญโอ้โหไม่เบานะเนี่ย สู้ได้เลย หนุ่มสาวเมืองกาญเอวดีจริง บ้านน้องฝั่งโน้นบ้านพี่ฝั่งนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเฮ็ดกันทุกที ฮึมมามาสิข้ามหอมรักกันรักกันถึงน้องฝั่งโน้นไกลพ้นก็ไม่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจมาฮึบเอาฮึบเอาฮึบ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 เฮ้ยทนพี่ทนนะพี่ทนไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักมันบอกรักพี่ไว้เข้ามาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ความใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งกระโดนบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ แมวพี่เมตตาไว้หน้ามาหาน้องสักที ขึ้นลองดูสิข้ามหอมรักกันรักกัน
ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์จากดาวเรืองแดน
ประมือขอให้รวยค่ะ พี่จ๋าพี่จ๋าจังหวะต่อไปเอาจังหวะอะไรดีคะสามชาหรือรำวงดีคะอารำวงนะรำวงสวยๆนะปิดท้ายรำวงสวยๆพี่จ๋าจะท้ายเออปิดท้ายรำวงสวยๆให้แนนซี่สักหนึ่งเพลงนะคะนะน่ารักมากเลยมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ยความสนุกของแนนซี่ทำไมหมดไวจังเลยวันนี้มีศิลปินหลายท่านนะคะเดี๋ยวสนุกด้วยกันยาวๆเลยมาร่วมบุญกันในวันนี้ก็ฝากด้วยนะคะแนนซี่ท็อปไลน์กุหลาบร้อยรัศมีนะคะติดตามได้ทาง Facebook YouTube TikTok นะคะฝากพี่ๆด้วยนะคะกับแนวฉบับรำวงย้อนยุคจ้า สวยใช่ไหมคะน่ารักเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆมากเลยเจอกันที่ไหนทักทายกันได้นะคะกาญจนบุรีมีแต่สาวสวยเอวดีนะคะอาจัดให้รำวงแนนซี่ในช่วงนี้ปิดท้ายกับแนนซี่ค่ะมาแม่จ๋านุ่มรำโทนค่ะเดินเป็นวงกลมรำวงไปด้วย เอาพี่สาวมาเปิดฟอปิดฟอกันแนนซี่หน่อยเร็ว ยวนยาเล ยวนละไม่ยวนยาเล จิตใจว่าเวไม่รู้จะเร่ไปหาใคร จะซื้อเปลยอน ที่สายอนยอน มาให้น้องนอนละเช้าไปยินไกว เนื้อกินไรยง มายุ่งมาไกล จะคอยมองไฟไม่ให้ยงบินมา โอ้โหเด็กๆน่ารักจังเลยอามาลำวงกันเนี่ย เจ้า ตามองตาสายตาแล้วก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านอุรา จะแย้มเธอก็ไม่แย้ม จะยิ้มเธอก็ไม่ยิ้มได้แต่อมยิ้มแล้วมองหน้า ยามละเมื่อเธอยิ้มมา พาละสะดุดหัวต่อ เจ้าช่อมาลีคนเดียวของพี่ก็มาสวยจริงนะที่เมืองระยองเดินไปไหนผู้ชายติดคอ เลือกเอ้ยใบยอจะให้คุณพ่อมาขอทำเมีย เชิญ เชิญ ไกลแล้วก็มาอีกนิดนะ ชิดแล้วก็มาอีกหน่อย ไกลอีกสักน้อยอีกหน่อยแล้วคงหายเมื่อยเพลียอยากบอกรักยังไม่กล้าพันตาแล้วไม่ยอมเข้าเคลียร์คิดมาแล้วหัวใจก็เหียอยากหาเมียในวงรำวง เฮ้ยสวยงามมากพี่จ๋า แม่เฮ้ยเฮ้ย งามแสงเดือนมาเยือนสองหน้างามใบหน้าแม่นินอนง รำยักเอวละมายักไหลรำไกลๆหัวใจค่อยงงฉันรักเธอละมาพงขอไปส่งที่บ้านเขาใหญ่ จ้าเดี๋ยวคืนนี้เอาซาเล้งไปส่งนะพี่นะ กาญจนบุรีนะในเมืองนะปากท่ามากา แจ่มละจริงนะการดางามตาจริงแม่ขวัญใจ คืนนี้ฉันมีความสุขสนุกรื่นเริงหรือไทยโสดอยู่นานไม่ไหวหาลูกสะใภ้ให้แม่สักคนหาลูกสะใภ้ให้พ่อสักคน
ปรบมือดังๆให้น้องกุหลาบร้อยรัศมีหรือว่าน้องแนนซี่ท็อปไลน์ของเราด้วย
ขอบคุณพี่ๆแม่ๆที่มาร่วมรำวงด้วยกันนะคะ